จะรำถวายมือกันก่อน นะครับ ตอนนี้ เราจะให้ศิลปินเราก็ รำถวายมือกันก่อนนะครับพี่น้องไปมาราไหว้นะครับตอนนี้ เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องมาถึงแล้วก็จับจองไปของที่นั่งนะครับ คืนนี้เพียงคืนเดียวนะครับสำหรับทีมงาน ของสอนรามน้ำเพชร ทีมงานพิพาทสมานบุญจันทร์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มบรรเลงครับเป็นเพลงรำถวายมือ เพราะว่าเป็นงานบำเพ็ญกุศลร้อยวันนะครับ ให้กับหลวงปู่แย้มของเรานะครับ หรือว่าท่านพระครูปิยนนทคุณนะครับนี่ หรือว่าหลวงปู่แย้มของเราที่พี่น้อง รู้จักกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ภายในเนื้อนาบุญของวัดตะเคียนจงได้รับรู้ ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ศาลตายาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ พร้อมด้วยดวงวิญญาณของหลวงปู่แย้ม นี่คือการ รำเคารพกราบไหว้ ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทีมงานสอนรามน้ำเพชร ไปทำการแสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้อง ชื่นชอบกับการแสดงและก็ ปลอดภัยกับการเดินทาง ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่น้องทุกท่าน ที่มาภายในเนื้อนาบุญของวัดตะเคียนคืนวันนี้ ให้พบกันแต่สิ่งดีๆมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใด ขอให้สมดังใจท่านปรารถนา เดี๋ยวจบจากการรำถวายมือแล้วก็ ชมการออกแขกด้านหน้าเวทีสำหรับคืนวันนี้
เช็คออก สี่เช็คเช็ค เช็คเช็ค
เรื่องสอง ชมการรำถวายมือกันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวชมการออกแขกด้านหน้าเวที แบ่งกันนั่งแบ่งกันชมครับพี่น้อง ช่วงนี้รู้สึกว่างานการแสดงของเราก็จะมีบ้างหยุดบ้างครับพี่น้อง อย่าลืมครับหลังจากคืนวันนี้แล้วก็คงอยู่วัดพระนอนกันหลายคืน ไปพบกันคืนวันที่ยี่สิบสามวัดคูในยี่สิบสี่วัดหลักแก้ววิเศษอ่างทองยี่สิบห้าหลังตลาดปอยเปตบางระมุง พัทยาครับชลบุรี และก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแถวแถวนวนครนะครับ และพี่น้องมาจากเขตอยุธยาก็สามสิบวัดท่าการร้อง เขตในเมืองอยุธยาครับ พี่น้องต้องการอยากได้ใบงานเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามีจำหน่าย ที่ทางร้านกาแฟนู่นเลยครับพี่น้อง สำหรับงานการแสดงหลังจากเดือนกันยานี่ตุลาเต็มพฤศจิกาเต็มธันวาเต็มครับพี่น้อง มกราว่างอยู่สองคืน ครับหลังจากนั้นก็ว่างเดือนละคืนสองคืนครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อเซมิเนอร์ประกันความผิดหวัง เสียงปรบมือดังๆคือกำลังแรงใจของศิลปินนะครับ ตอนนี้เชิญศิลปินด้านหลังเวทีครับออกสู่ด้านหน้าเวทีกันเลยครับโลโล โลโล โลหนึ่งสองสามสี่ห้าโล โล เชิญเลยครับตอนนี้ศิลปินในทีมงานของสอนรามนะครับ ก็ทยอยสู่ด้านหน้าเวทีกันแล้ว โลโล เอามอนิเตอร์ด้านหลังเวทีนิดนึง โลโลหนึ่งสองสามสี่โล โลหนึ่งสองสามสี่ห้าโลโลหนึ่งสองโล โลโลหนึ่งสอง โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้า เชิญครับตอนนี้ศิลปินเราก็ยอมสู่หน้าเวที เราจะได้เริ่มวิธีการออกแขกแล้วนะครับ ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจที่ป้ายเป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน ลนสองลบ เบามอนิเตอร์ด้านหลังเวทีครับดีเจ ลบลบ ลนสองลบ ลนสองลบ ลนสอง เฮ้ท่าสอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า ลดสองลบ ลบบาสมาดูหลังเวทีเลยมอนิเตอร์ลบ ลดสองลบ เฮลามานาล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 า พร้อมด้วยการเต้นพลตะด้านหน้าเวทีครับ
ก็ต้อง ตอนหน้าใจ ความเย็นเย็นสุขใจ ขอให้ทุกท่านได้เชียร์ไปนาน
เหรอ
สอนรามน้องใหม่ถึงแม้จะไม่เถิดแล้วเจ้าจ้า โปรดสังเกตเวทนาที่เชียร์ในนาจะได้พาให้ดังสอนรามน้ำเพชรผมมาพึ่งบุญคุณคุณน้องพี่กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องไม่บ้างตอนรามน้ำเพชรจะดังขอท่านผู้ฟังเสริมส่งเรื่องใจ
โล
เรารวบรวมดาวรุ่งแก่ลูกทุ่งสอนรามวงใหญ่ หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชายแต่ละไทย คุณคุณ
โล เอาเสียงระนาดขึ้นมอนิเตอร์หน่อยระนาดเอก
บ้านไม่เดินมาดูมอนิเตอร์เสียงมันดังจะปน กราบขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มีเสียงปรบมือ มอบให้กับศิลปินชายหญิงในทีมงาน ของสอนรามน้ำเพชรครับ ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากการแสดงและก็ ยกมือไหว้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจสำหรับในค่ำคืนวันนี้นะครับก็แบ่งกันนั่งแบ่งกันชมครับพี่น้อง คืนนี้เพียงคืนเดียวนะครับกับทีมงานของสอนรามน้ำเพชร ที่มาทำการแสดงที่วัดตะเคียนของเราครับหนึ่งในงานทำบุญร้อยวันให้กับหลวงปู่แย้มนะครับ ทางด้านทีมงานของเราก็จะขอกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการ ที่เกี่ยวกับทีมงานสอนรามน้ำเพชรมาทำการแสดงนะครับเราก็จะเริ่มทำการแสดงกันณบัดนี้เดี๋ยวตอนช่วง ประมาณสี่ทุ่มนะครับเราก็ ต้องยุติทำการแสดงชั่วครู่นะครับเพื่อจะได้ทำพิธีจุดดอกไม้ไฟนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เราก็ให้พี่น้องได้ชมทีมงานของสอนรามน้ำเพชรทำการแสดงครับฝนตกไม่มากครับไปปล่อยเปรียบเสมือนน้ำมนต์ของหลวงพ่อนะครับที่ปรับพรมนะครับให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเมื่อเดินทางเข้ามาภายในเนื้อนาบุญของวัดตะเคียนในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็จะขอกราบขอบคุณสำหรับพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลนะครับ และพี่น้องชาวพระประแดงสมุทรปราการอย่าลืมครับคืนวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับพี่น้อง วัดครุในครับพบกับทีมงานของสอนรามน้ำเพชร เชิญเลยครับแบ่งกันนั่งแบ่งกันชมนะครับสำหรับคืนวันนี้ครับมาสนุกสนานด้านหน้าเวทีกับทีมงาน ของศรรามน้ำเพชรนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ระบบเสียงเนกราบไรอันซาวรักการไฟฟ้าบรรจปารอบอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วร่วมกันกับกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง รักผิดตำรา เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไรครับจึงได้ตั้งชื่อเรื่องว่า รักผิดตำราครับพี่น้อง มาพิสูจน์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีสำหรับค่ำคืนวันนี้ อ้าว อ้าว อ้าว